Salmon Podcast มันสดอร่อย
ก่อนจะเข้าสู่รายการนะคะ บอกไว้นิดนึงว่ารายการของเราเนี่ยดูดวงตามลัคนาราศีนะคะสำหรับใครที่อยากทราบว่าลัคนาราศีคืออะไร สามารถไปฟังได้ที่ อี พี หนึ่ง เลยเนาะส่วนเว็บที่ใช้คำนวณลัคนาราศีนะคะ ก็คือ ดับเบิลยู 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 ดอท มายโหรา ดอท คอม นะคะ เข้าไปได้เลยค่ะสตาร์ราศีที่พึ่งทางใจของผู้ประสบภัยจากดวงดาว สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสตาร์ราศีที่พึ่งทางใจของผู้ประสบภัยจากดวงดาวค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็เป็น อี พี ที่ สามสิบสอง แล้วก็จะเป็นดวงประจำวันที่ ยี่สิบสี่ จนถึง สามสิบ พฤษภาคมนะคะ สัปดาห์นี้พิมยังคงอยู่ที่บ้านเหมือนเดิม แล้วก็เป็นการ work from home อาจจากที่บ้านนะคะ แอบคิดถึงทุกคนมากเลย แล้วก็คิดถึงบรรยากาศที่ห้องอัดแล้วนะ แต่ว่าก็ภาวนาว่าให้สถานการณ์มันดีขึ้นไวๆนะคะ เพื่อเราจะได้กลับไปห้องอัดนะคะ แล้วก็กลับมาใช้ชีวิตเป็นปกติเร็วๆใช่ไหม แต่ว่าดูเหมือนดาวจะไม่เป็นแบบนั้นเลยนะคะสำหรับสัปดาห์นี้เนี่ยไม่มีดาวย้ายทุกคน เวลามันไม่มีดาวย้ายเนี่ยเราก็จะมองว่าอาจจะคล้ายๆกับสัปดาห์ที่ผ่านมา สถานการณ์มันก็ไม่เดินไปข้างหน้าสักเท่าไหร่ แต่ว่าอย่างสัปดาห์ก่อนเนี่ยก็มีดาวพุธเริ่มเดินถอยหลัง เริ่มเดินไม่ปกติแล้ว สัปดาห์นี้มันยังคงต่อเนื่องอยู่ เพราะฉะนั้นอาการแบบสัปดาห์ก่อนๆน่ะมันก็ยังคงมี เช่นต้องระมัดระวังเรื่องการสื่อสาร การคมนาคมเอ่ยอะไรเอ่ยนะคะ อะไรที่เกี่ยวกับเอกสารสัญญาเราไปสมัครงาน แล้วก็การสัมภาษณ์เนี่ยมันถูกเลื่อนออกไป มันก็ยังคงมีแบบนี้อยู่ เรื่องโทรศัพท์มือถือนะคะ แอปพลิเคชันต่างๆนะคะ ที่ใช้งานเป็นประจำเนี่ยก็อาจจะรวนได้เป็นพิเศษคือปกติถ้ามันรวนอยู่แล้วอะมันอาจจะรวนเป็นพิเศษนะคะ ช่วงนี้ก็ต้องระมัดระวังหน่อยแล้วกันเนาะ อะไรที่มันเกี่ยวกับการสื่อสารนะคะ สำหรับสัปดาห์นี้เนี่ยไม่มีดาวย้ายก็จริงนะคะ แต่ว่ามันไม่ได้เป็นข่าวดีนะคะ เพราะว่ามันมีดาวพักองศาเพิ่มนะคะ สัปดาห์ที่แล้วเป็นดาวพุธก็การสื่อสารนะคะ แต่สำหรับสัปดาห์นี้เป็นดาวเสาร์ค่ะเราไม่ได้ยินชื่อดาวเสาร์กันมานานแล้ว เพราะว่าดาวเสาร์เนี่ยมันไม่ได้ย้ายเลยนะคะ ซึ่งปกติแล้วเนี่ยดาวเสาร์เขาจะย้ายประมาณสองปีครึ่ง สองปีครั้งหนึ่งนะคะ ก็นานๆทีแหละเราถึงจะได้ฟังเรื่องดาวเสาร์ แต่สำหรับสัปดาห์นี้เนี่ยก็คือดาวเสาร์เนี่ยเขาจะเดินองศาไม่ปกติแล้ว จะชะลอนะคะ แล้วก็จะเริ่มพักตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคมเป็นต้นไปเลยนะ ฟังนะพัก ยี่สิบหก พฤษภาคมเป็นต้นไป และกลับมาเดินเป็นปกติในวันที่ สิบห้า นะคะ แต่เป็นเดือนตุลาคม หลายเดือนมากอะ พฤษภามิถุนากรกฎาสิงหากันยาตุลา หกเดือนเลยอะทุกคนที่เขาจะเดินไม่ปกตินะคะ ความจำกัดความของดาวเสาร์อ่ะมันคือพวกอะไรที่มันเกี่ยวกับอะไรที่ระยะยาวเช่นการเกษตรนะคะเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ทั้งหมดนะคะเก็งกำไรระยะยาวนี่คือดาวเสาร์นะคะแล้วก็เกี่ยวกับทหารนะคะหรืออะไรที่มันเป็นเชิงโครงสร้างใหญ่ๆอะไรที่มันเกี่ยวกับการบริหารจัดการภาพรวมทั้งหมดอ่ะอาจจะพูดถึงภายในประเทศด้วยนะคะอะไรแนวนี้เนี่ยมันจะถอยหลังหมดเลยมันจะเริ่มปั่นป่วนนะคะมันจะเริ่มอยู่ไม่สุขแล้วหรือว่ามันจะมีปัญหามากขึ้นนะคะเรามองว่าชาวเกษตรกรหรือว่าอะไรที่ไปอยู่ในวงการเกษตรเนี่ยหลังจากนี้อาจจะลำบากนิดนึงรวมถึงคนที่ทำงานที่ลักษณะที่เกี่ยวกับต้นไม้หรืออะไรแบบนี้ด้วยวงการนี้ก็อาจจะชะลอตัวมากขึ้นกว่าเดิมนะคะหลังจากที่แบบก้าวกระโดดมาสักพักใหญ่แล้วช่วงนี้มันก็อาจจะไม่ค่อยดีนะคะแล้วมันจะเป็นแบบนี้ไปจนถึงตุลาคมเพราะฉะนั้นนะคะระมัดระวังมากๆนะคะพอเราพูดถึงดาวเสาร์กันไปแล้วใช่ไหมคะเราก็จะมาพูดถึงพระเอกของงานที่จะทำให้สถานการณ์ที่หลายคนดีขึ้นในช่วงก่อนหน้านี้ทั้งๆที่มันยังมีโควิดอ่ะมันจะชะลอตัวลงแล้วนะคะก็คือดาวพฤหัสค่ะดาวพฤหัสย้ายไปช่วงยี่สิบเก้ามีนาคมแล้วก็ทำให้หลายๆราศีเนี่ยดีขึ้นกว่าเดิมทั้งๆที่มีโควิดนะหลายราศีก็ดีขึ้นทีนี้เนี่ยโควต้าดาวพฤหัสเดินไปข้างหน้าแล้วก็ชีวิตเดินไปข้างหน้ามันจะเริ่มชะลอตัวลงแล้วค่ะในช่วงอีกไม่นานนี่แหละเพราะฉะนั้นเรามองว่าหลังจากมิถุนายนเป็นต้นไปหลายๆอย่างมันจะเริ่มซึมแล้วนะคะนี่เหมือนเป็นโค้งสุดท้ายที่ว่าถ้าเรายังพอที่จะทำเงินได้ยังพอที่จะทำอะไรได้อะมันคือช่วงเก็บเกี่ยวต้องรีบทำนะคะปลายปีมันจะเริ่มดรอป ชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะภาพรวมด้านการงานยังวุ่นวายเหมือนเดิมเลยพิมพ์บอกเลยเพราะว่าดาวยังคงมารุมมาตุ้มนะคะอยู่ที่ช่องการงานนะคะคือหลายดวงเลยทั้งเรื่องงบประมาณในการทำงานในแง่ของการสื่อสารเอกสาร paper คนใหม่ที่เข้ามารวมในที่ทำงานนะคะโอ๊ยปวดหัวพิมพ์พูดเลยว่ายังปวดหัวต่อเนื่องจากสัปดาห์ก่อนๆเบื่อความไม่ชัดเจนและการต้องประสานงานการตัดสินใจที่ไม่ชัดเจนนะคะเรื่องเกี่ยวกับงบเนี่ยพิมมองว่าก็สำคัญนะพิมว่าเขาจะดึงงบกลับไม่รู้มีไหมนะในบริษัทปกติเขามีไหมดึงงบกลับเอ่ยหรืออะไรเอ่ยหรือเขาบอกว่าเอ้ยเราจะไม่ลงทุนสิบละเราลงทุนแค่สามพออะไรประมาณนี้นะคะช่วงนี้ก็จะปวดหัวมากเลยค่ะเพิ่มเติมอีกนิดนึงก็คือสมมุติว่าก่อนหน้านี้ปัญหามันมีอยู่แล้วแต่เรามองเข้าไปในปัญหานั้นอย่างเป็นคนนอกตลอดเวลาสำหรับสัปดาห์นี้นะคะเราก็จะเข้าไปอยู่อยู่กลางปัญหาเข้าไปประสบปัญหานะคะไม่ได้ยืนอยู่ในฐานะคนนอกอีกต่อไปแล้วเพราะฉะนั้นนะคะเตรียมจิตใจที่แข็งแกร่งเอาไว้ให้ดีต่อมาค่ะเรื่องการเงินนะคะก็มองว่ายังไม่ค่อยน่ารักสักเท่าไหร่สาเหตุก็มาจากดาวพุธเนี่ยแหละดาวพุธเนี่ยก็คือเป็นสิ่งที่อะไรเกิดขึ้นไม่ดีก็ให้โทษดาวพุธไว้ก่อนนะคะแล้วราศีสิงห์เนี่ยก็จะปวดหัวกับเรื่องการเงินบ่อยเพราะว่า ดาวพุธเป็นดาวการเงิน และมันมักจะวิปริตทุกสี่เดือนอ่ะใครที่ควรจะเก็บเงินได้มากที่สุดเพื่อที่จะระมัดระวังการมีปัญหาด้านการเงินก็คือราศีสิงห์นะคือบ่อยมากนะคะช่วงนี้เนี่ยเหมาะสำหรับถอนเงินกลับมาดีกว่าแต่ว่าพิมมองว่าถ้าจะเอาเงินไปลงทุนไปทำงานอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้ไม่ค่อย work สักเท่าไหร่นะคะใจเย็นๆแต่ว่ามองว่าเดี๋ยวสัปดาห์หน้าต่อให้ดาวพุธยังไม่ดีมันก็จะมีถังออกซิเจนถังหนึ่งเข้ามาช่วยให้เราเนี่ยหายใจออกเป็นเครื่องอีกเครื่องนึงที่ทำให้เราเดินหน้าต่อไปได้นะคะเรื่องการเงินรออีกสัปดาห์นึงต่อมาในเรื่องของความรักนะคะคนโสดคืออย่างนี้ในภาพรวมของปีอ่ะมันมีเกณฑ์ที่จะได้เจอคนถูกใจแต่ในภาพรวมของเดือนเฉพาะเดือนนี้นะมันยังมีจุดยังไม่ส่งผลให้ชาวลัคนาราศีสิงห์อ่ะเจอเนื้อคู่หรือว่าเจอคนถูกใจหรือคุยแล้วมันจะคลิกกันได้นะคะมันต้องรอดาวดวงหนึ่งอ่ะเดินมาก่อนอ่ะแล้วดาวดวงเนี้ยเขาย้ายวันที่สามสิบเอ็ดนะคะก็คือไปลุ้นเอาตอนนั้นนะคะถ้าสมมติว่าไม่ได้ตอนนั้นเนี่ยพิมก็ไม่รู้ว่าได้ตอนไหนเหมือนกันนะจังหวะนั้นมันก็เป็นจังหวะที่ดีจังหวะหนึ่งในปีนี้แหละก็คือคนจะเจอตั้งแต่ตอนนั้นนะแต่ว่าถ้าสมมติไม่เจอเนี่ยก็อาจจะมาจากหนึ่งพื้นดวงของเรานะคะกับพื้นดวงของคนที่เราชอบเนี่ยมันไม่แมทช์กันสักเท่าไหร่หรือว่าพื้นดวงของเรามันเจอคู่ยากอ่ะมันก็มีแบบนี้เหมือนกันนะคะต่อมานะคะสำหรับคนมีแฟนค่ะช่วงนี้ก็ไม่ค่อยหวานสักเท่าไหร่อ่ะก็คือมันก็ไม่น่ารักอ่ะแล้วเราอาจจะรู้สึกเหนื่อยๆรู้สึกเบื่อแล้วไม่อยากจะทะเลาะไม่อยากเถียงไม่อยากพูดคุยกับคนรักในช่วงนี้นะคะระวังความสัมพันธ์จืดจากการทะเลาะคุยกันไม่ลงตัวอันนี้คือสำคัญที่สุดเพราะราศีสิงห์กับคนรักของราศีสิงห์เนี่ยจะเป็นราศีที่มีความหยิ่งในศักดิ์ศรีกันคนละแบบอ่ะราศีสิงห์นี่คือไม่ได้ยอมคนง่ายๆนะคะยกเว้นคนที่เกิดลัคนาราศีสิงห์ที่เกิดในประมาณกลางเดือนตุลาคมเนี่ยก็จะใจเย็นกว่าคนที่เกิดลัคนาราศีสิงห์กลางเดือนเมษายนนะคะก็ต้องระมัดระวังกันนิดนึงโอเคค่ะสำหรับรายการสตาร์ราศีของสัปดาห์นี้ก็จบลงแล้วนะคะพิมพ์แอบขายของนิดนึงตอนนี้นะคะพิมพ์ก็ทำเว็บจับไพ่นะคะชื่อพิมฟ้าทาโร่ ดอท คอม นะคะก็ลองไปจับไพ่ประจำวันกันได้ก็จะจับได้วันหนึ่งหนึ่งครั้งสามารถแชร์ใน Facebook นะคะแล้วก็ Twitter ได้นะคะ feedback เป็นยังไงก็มาบอกกันในเพจพิมพ์บ้างเพจพิมพ์ชื่อแม่หมอพิมพ์ฟ้านะคะแล้ววันนี้พิมพ์ก็แอบแวบก่อนไว้เจอกันสัปดาห์หน้านะคะฝากติดตามรายการสตาร์ราศีที่พึ่งทางใจของผู้ประสบภัยจากดวงดาวได้ทุกวันอาทิตย์ทุกช่องทางของ Salmon Podcast สำหรับวันนี้พิมพ์ไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ